International Engineering Expo 2024 งานแสดงเทคโนโลยีสำหรับงานวิศวกรรม สุดคึกคักเวทีประจำปีเพื่อชาววิศวกรงาน International Engineering Expo 2024 งานแสดงเทคโนโลยีสำหรับงานวิศวกรรม ตอบโจทย์โซลูชันทุกสาขา พร้อมสัมมนาอัปเดตความรู้แบบเชิงลึกตอบรับกระแสเทรนด์โลกกว่า 72 หัวข้อ คาดว่าผู้เข้าชมงานทั้งในและต่างประเทศกว่า 30,000 คน จับคู่ทางธุรกิจกว่า 800 คู่เจรจา สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท งานเดียวที่ตอบโจทย์ทุกงานช่าง เพื่อให้วิศวกรที่เข้าชมงานสามารถเลือกซื้อสินค้าทั้งในระดับองค์กร และการซื้อปลีกทั่วไป ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 24-26 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ก็สำหรับงาน ในวันนี้นะครับเราก็เป็นการจัดงานร่วมกับทางวสทนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยมีความพิเศษในหลาย ๆ อย่างนะครับตั้งแต่เรื่องแรกเนี่ยปีนี้เป็นการจัดพื้นที่การแสดงนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณสัก 30% นะครับแล้วก็ Exhibitor เนี่ยก็มีทั้งส่วนที่เป็นของไทยนะครับแล้วก็ของต่างชาติ CIMB เนี่ยรวมทั้งสิ้นประมาณ 150 Exhibitor นะครับที่มาสำหรับงานนี้แล้วก็ งานนี้ก็จะมี กิจกรรมหลาย ๆ อย่างในงานนะครับเพราะว่าจะเป็นการรวมของเทคโนโลยีใหม่ ๆ ทางด้านวิศวกรรม แล้วก็มีผู้มาออกงานนะครับเราก็จัด ตัวเวทีนะครับที่เป็นถือว่าสำคัญมาก ๆ เป็น Business Matching นะครับสำหรับ หน่วยงานต่างๆฝ่ายจัดซื้อวิศวกร โครงสร้างวิศวกรโปรเจกต์นะครับที่จะเข้ามาคุยกับโซลูชันเพื่อที่จะหาจุดลงตัวกันเราก็คาดว่าในงานนี้800 Business Matching เนี่ยน่าจะสร้างเม็ดเงินกว่าพันล้านบาทในปีนี้นะครับแล้วก็ในงานก็จะมี กิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมีการแข่งขันในเรื่องของ robot นะครับที่จะมีเทคโนโลยีต่างๆที่ มีการพัฒนามากขึ้นนะครับแล้วก็มีงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ในเรื่อง sustain เรื่องความยั่งยืนด้วยฉะนั้น งานนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ วิศวกร หรือว่าฝ่ายจัดซื้อโครงการต่างๆทางด้านวิศวกรรมเนี่ยมาดูเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วก็ดูโซลูชันต่างๆของ วิศวกรรมใน แขนงต่างๆเหมือนกันซึ่งงานนี้มีครบแล้วก็สามารถที่จะจบงานหาโซลูชันสำหรับงานในโครงการของตัวเองได้เลยนะครับก็เชิญชวนครับ ต้องบอกว่าจริงๆทุกตัวครับที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยเราสามารถ มันมีตัวเทคโนโลยีต่างๆที่มันสามารถทำให้การก่อสร้างเร็วขึ้นนะครับน้ำหนักเบาขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างลดลงรวมทั้ง เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันสามารถทำให้ในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่อง sustain เรื่องคาร์บอนนี่ลดลงด้วยนั้นคนที่ทำเรื่องการก่อสร้างต่างๆนะครับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของ อัคคีภัยเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับกล้องวงจรปิด ไอตัวอุปกรณ์ต่างๆในเชิงของ electrical นะครับที่สามารถจะช่วยลดนะครับการทำงานลดของความเสี่ยงต่างๆเนี่ยอยู่ในงานจริงๆครบทุกหน่วยแขนงของภาควิศวกรรมเลยครับที่เรียนในตอนต้นนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยมีภาคส่วนของทาง เพื่อนบ้านนะครับ CLMV ด้วยนะครับต่างชาติที่เป็น exhibitor ด้วยแล้วก็มี คนที่สนใจเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาตินี่เข้ามาด้วยเราเชื่อว่ามาตรฐานการก่อสร้างในบ้านเราเนี่ยเติบโตขึ้นมากรวมทั้งมีการนำนวัตกรรมต่างๆจากต่างประเทศเข้ามาแสดงในงานด้วยก็หวังว่างานนี้จะทำให้วงการวิศวกรรมบ้านเรานะครับมีการพัฒนาในระดับที่เทียบเคียงกับระดับ นานาชาติได้ดีมากขึ้นครับครับงานก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 26 นะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับห้องบอลรูมชั้น 1นะครับก็สามารถมาที่นี่ได้มีที่จอดรถนะครับแล้วก็เป็น MRT ก็มาสะดวกครับ
ครับผม เมื่อเช้าท่านผู้แทนพระองค์ครับได้กรุณานะครับมาเปิดงานในวันนี้นะครับ ซึ่งงานในวันนี้ก็จะมีทั้งส่วนนิทรรศการนะครับ ซึ่งตามที่ฮอที่ท่านเห็นวันนี้ก็บรรยากาศก็นั่งคึกคักครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่อยู่ด้านนอกเป็นงานสัมมนาครับ มีอยู่ 12 ห้องนะครับ หัวข้อสัมมนา 72 หัวข้อนะครับทางด้านนอกก็มีวิศวกรมาเข้าร่วมกิจกรรมค่อนข้างมากครับ จริงๆ ปีนี้เทรนด์ megatrend ของโลกก็คือเรื่องความยั่งยืน งั้นหัวข้อในการสัมมนาส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องความยั่งยืนครับ การใช้การสร้างนวัตกรรมทางด้านวิศวกรรมนะครับ เพื่อตอบสนองเรื่องความยั่งยืน ด้านพลังงาน ด้านการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานหรือพวกพลังงานอื่นๆนะครับ ที่ เหมาะสมกับเรื่องความยั่งยืนของประเทศนี้ครับผมแน่นอนครับในงานนี้เราก็เป็นการแสดงนวัตกรรมนะครับ ทั้งเอาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทั้งนักวิชาการอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมาให้ความรู้กันครับ รวมถึงการนำเทคโนโลยีของห้างร้านต่างๆ บริษัทต่างๆ มีเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ซึ่งก็ฝากทุกท่านนะครับ ทั้งวิศวกรและผู้ที่สนใจเรื่องด้านเทคโนโลยีสามารถเข้ามาร่วมรับฟังกันได้ครับ แน่นอนครับองค์กรเนื่องจากเทรนด์เรื่องความยั่งยืนนะครับ เราจะถูกบีบด้วยผู้ค้าโดยเฉพาะต่างประเทศนะครับ ซึ่งทุกคนทุกกิจกรรมต้องคำนึงถึงความยั่งยืน ดังนั้นกิจกรรมทุกกิจกรรมหลังจากนี้นะครับ ทั้งเรื่องการก่อสร้างการพัฒนาอสังหาการพัฒนาสิ่งก่อสร้างต้องคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อทำให้โลกนี้เกิดความยั่งยืนมากขึ้นครับ